แต่เชื่อไหมครับ ผมมาเจอ Topup2rich เนี่ยณบัดนี้ทำมา8 เดือนน่ะ เพิ่งปลดหนี้ได้วันที่8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา6 ล้านบ้าน2 หลังหลุดแล้วครับปรบมือให้ท่านประธานนิดหนึ่ง นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเอาย่อๆ <laughs> ขนาดย่อๆนะยังยาวนะฮะทีนี้ ดูมุมมองที่ผมเจอ เรื่องเก่าเนี่ย ทุกคนผ่านมาหมดนะ แต่มันเป็นสิ่งใหม่ท่านดูทำไมผมเอาตรงนี้มาคุย ท่านดูนะครับทำไมผมเลือกทำ Topup2rich ผมเจอวันแรกโอ้โหขุมทรัพย์ละ มหาศาล ทำไมผมพูดคำนี้เพราะผมเรียนรู้ตรงนี้มาก่อนแล้วที่ผมไปเครือข่ายเขาสอนกันมาว่าอยากทำอะไรก็ได้รวยแล้วหยุดได้คือตรงนี้แต่ตามมาหาทางชีวิตมันก็ไม่มีหลายคน 95% ไม่ผ่านนะ แต่ตามหาจังไอ้ตรงนี้เพราะว่ารู้ว่าอยู่เนี้ยเขารับราชการไม่รวยหยุดไม่ได้ธุรกิจส่วนตัวถึงรวยก็หยุดไม่ได้ใช่ไหมนะฮะนักลงทุนรวยมากหยุดได้100 ล้านขึ้นไปถึงหยุดถ้ามีเงินฝาก มีข้อเดียวคือตรงนี้รวยแล้วหยุดได้เราก็ตามหาแต่ท่านมองตรงนี้ให้ดีๆว่าทำไมผมทำ Topup2rich ทำไมผมทำละ ตัดข้ออื่นไป ทำไมผมทำผมกำลังบอกคิดระบบเองซื้อขายระบบ ค้าลิขสิทธิ์ แล้วมาทำเครือข่าย เราไม่พูดถึงเราพูดถึงว่าแค่ ไม่ต้องพูดถึงเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับ เอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็สร้างความร่ำรวยให้มหาเศรษฐีมากมายแล้วในโลกนี้คิดระบบขายระบบนี่คือตัวอย่าง แต่เขาทำเขาก็ขายแบบซิงเกิล แต่งตั้งตัวแทนไป แล้วก็มาเจออะไรอีกล่ะครับขายแฟรนไชส์ บริษัทเซาแลนด์ไอซ์นี่คือบริษัทเก่าเขาขายน้ำแข็งนะฮะ จู่ๆก็เป็นเจ้าของบริษัทขายแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นได้อย่างไร แล้วทำไม ขายลิขสิทธิ์ รวยกันหมด รวยกันหมด นะฮะ ธุรกิจเครือข่าย รวยกันหมดเห็นไหม แล้วทำไม Topup2rich ผมเจอทำไมตื่นเต้นก็ว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันอยู่ใน Topup2rich ทั้งหมดเลยอ่ะปรบมือให้หน่อยครับ ทำไมผมไม่มองเป็นขุมทรัพย์ล่ะครับ คิดระบบเอง ขายแฟรนไชส์ขายลิขสิทธิ์ แถมเอามาทำเครือข่ายอ่ะมันตกหล่นข้อไหนมั่งเนี่ย ปรบมือให้บริษัทท่านประธานเคนสรพัฒน์ไพศาลสรพัฒน์หน่อยครับ ผมก็บอกนี่แหละแค่คำนี้แหละเพราะผมเรียนรู้มาก่อนว่าถ้าใครแค่คำว่าคิดระบบได้เขาก็รวย ขายลิขสิทธิ์เขาก็รวย ขายแฟรนไชส์เขาก็รวย แต่เผอิญ3สิ่ง4สิ่ง5สิ่งมาอยู่ในเครือข่ายด้วยไม่รู้จะรวยยังไงนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในมุมมองของผมทำไมให้ผมตัดสินใจวันแรก คำนี้โดนมาก คำนี้เป็นคำที่ผู้นำหลายท่าน ที่ฝ่าฟันร่วมกับ Topup2rich มา จะเข้าใจมันมาก การทำในเรื่องที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อนจะสร้างความสำเร็จได้อย่างมหาศาล แต่มันก็มีต่อไปอีกว่าในระหว่างที่คุณเดินทางที่จะไปหาความสำเร็จในนั้นมันเป็นสิ่งใหม่ เมื่อมันเป็นสิ่งใหม่ระหว่างการเดินทางของคุณจะมีสิ่งที่เหนี่ยวรั้งดึงคนคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะคนมันไม่เคยเห็น เอา Topup2rich ไปคุยที่ไหน แชร์ลูกโซ่ money game เพราะเขาไม่เคยรู้ว่าระบบอย่างนี้เขาก็ค้าขายกันได้มานานแล้ว หลอกลวง ขี้เกียจมันมีเหตุผลมากมายที่จะดึงฉุดรั้งคุณเพราะระหว่างทางในสิ่งใหม่นี้ แต่ถ้าใครไปกับเราได้ คุณว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่คนไม่เคยทำนี่แหละ มันจะสร้างความร่ำรวยให้เรามากมาย บริษัทเก่าๆที่เราไปทำมา สบู่ยาสีฟันสินค้าสุขภาพมันก็ทำมา30 กว่าปีแล้วอ่ะ ถ้าเขาบอกว่าความสำเร็จมีอยู่จริงในธุรกิจเครือข่ายเมืองไทย ถ้ามากเกิน 50% เดินไปที่ไหนท่านจะเดินชนไหล่มนุษย์เงินล้านทั่วประเทศ และเคยเดินชนกับใครมั่งครับ เดินชนกับใครมั่งเพราะ100 คนมี3 คนนะที่สำเร็จในเมืองไทย ในอเมริกาเศรษฐี 500,000 คนของอเมริกา 20% ที่ติดอันดับต้นๆของประเทศ เป็นมนุษย์เครือข่าย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ถามว่าคนไทยทำน้อยกว่าคนอเมริกาเหรือครับ คนไทยทำมากกว่าคนอเมริกาอีกที่ทำเครือข่าย แต่มันสำเร็จไหมนี่เขาบอกสำเร็จไหมเป็นเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศนะเพราะฉะนั้นมันสำเร็จมากเลยอ่ะ ในอเมริกา แต่เมืองไทยไม่ต้องพูดถึงว่าเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศนะครับ เอาเป็นว่ามองโชว์ตัวหน่อยสิ ที่ทำกันมาทั้งหมดเนี่ยที่ได้กับเครือข่ายเนี่ย เอาแบบได้ถาวรนะผมไม่เอาที่ว่าปื๊ดเดือนนี้400,000แล้วเดือนหน้าเหลือ10,000เดียวนะผมไม่นับนะ ผมนับคำว่า passive income ที่คุณยืนอยู่ข้างบนได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำน่ะสำเร็จมาตั้งแต่5 ปี 10 ปีผมก็อยู่อย่างนี้แหละนี่คือ passive income นับได้กี่คนในเมืองไทยแต่ทำไมอเมริกามันถึง ทะลุไปถึง 20% เป็นเศรษฐีในประเทศเขาอะ เพราะว่า ต่างประเทศ ธรรมชาติรายได้ของเขามันสามารถจะทำเครือข่ายได้โดยธรรมชาติ ก็หมายความว่าซื้อกินซื้อใช้ซื้อบริษัทไหนก็ได้ ชอบบริษัทไหนที่มั่นคงที่ยิ่งใหญ่ดูแล้วดีก็ซื้อกินซื้อใช้ของตัวเองทุกคนเพราะรักษายอดเดือนสัก 6,000 บาทในอเมริกาเพราะรายได้เขาอยู่ประมาณเดือนละ 40,000 50,000 เขาก็ทำแบบธรรมชาติมันเลยสำเร็จแบบธรรมชาติใครขยันก็สำเร็จเยอะขึ้น แต่ในเมืองไทยไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ รายได้ 6,000 บาทเฉลี่ยทั้งหัวทั้งประเทศแต่ไปรักษายอด 2,000 มันฝืนธรรมชาติมันไม่ใช่ธรรมชาติมันเลยไม่สำเร็จ Topup2rich นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเลย เติมเท่าไหร่โทรเท่าไหร่ใช้แค่นั้นธรรมชาติหรือเปล่าครับ มันถึงโตไงอัพปรบมือให้ Topup2rich หน่อยครับ นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็น นะครับ องค์ประกอบวันนี้ผมขอคุยองค์ประกอบของความสำเร็จและสิ่งที่ทำให้คุณล้มเหลว มีสองส่วน เน้นๆในธุรกิจเราเลยนะครับ ความเชื่อความศรัทธาผมให้ข้อหนึ่งเลย ผมเดินไป Topup2rich ปุ๊บเนี่ย ทุกคนเข้าไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ แต่ผมได้คุยท่านประธานคุยทุกสิ่งทุกอย่าง ผมไม่ได้เก่งเทคโนโลยี แต่ผมเคยผ่านเครือข่ายข้อเสนอเราจะเยอะมาก เหมือนผู้นำทุกท่านที่เข้ามาแรกๆอ่ะ ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ แต่มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่ผมถามมีคำถามเดียวจริงๆที่ผมจำได้โทรหาท่านประธานตอนประมาณเที่ยงคืนท่านประธานครับ ผมว่ามันดีทุกอย่างนะ แต่ว่าเวลาเงินเข้ารายได้ที่เขาจะเข้าไปอ่ะทำไมต้องเข้า e-wallet เอาเข้ากระเป๋าไปเลยไหมครับท่านผมว่าในสิ่งเนี้ยเอาไปเข้าในบัญชีเขาเลย เพราะเราทำธุรกิจเราก็อยากได้เงินไว มีคำถามเดียวที่ผมถาม โดยที่เราไม่เข้าใจเทคโนโลยี ท่านประธานบอกอ๋อคุณหน่องครับ ธุรกิจเราสร้างกระเป๋า ระบบเรา ITS สร้างกระเป๋าขึ้นมาเพื่อไปใช้จ่ายสิ่งต่างๆในอนาคต เงินมันเข้าปุ๊บเราจะสั่งมันไปไหนก็ได้อีกกี่อย่างไม่รู้ถ้าผมเอาเข้ากระเป๋าธนาคารคุณเลยแล้วคุณต้องเอามาเข้ากระเป๋าอีกมันจะทำอะไรได้ธุรกิจ นึกออกไหมฮะ ตั้งแต่บัดนั้นมาเลยผมไม่เคยถามเรื่องเทคโนโลยีท่านประธานเลย เพราะเขาเราเชื่อเราศรัทธาแล้วว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเมื่อคนมีประสบการณ์ ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ปลูกฝังมาแต่เริ่มต้นถนัดด้านนั้นเขาต้อง เจ๋งกว่าเราแน่นอน ผมก็บอกผมก็เลยไม่แปลกใจเลยที่ว่า Topup2rich ทำไมถูกพัฒนาขึ้น มันมี step ความสำเร็จคือ step การพัฒนาอยู่แล้วในความคิดของท่านประธานเอง ตรงนี้ถึงตรงนี้เราตรงนี้ถึงตรงนั้นเราจะเพิ่มอะไรเข้ามาเป็น step เราจะเพิ่มโปรแกรมอะไรเข้าไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นผมเชื่อผมศรัทธาผมศรัทธาผมเชื่อเนี่ยก็หมายความว่าผมเชื่อทั้งบริษัทผมเชื่อทั้งผู้นำนะคือท่านประธานเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัท Topup2rich ถูกต้องตามกฎหมาย 100% ผมเชื่อเรื่องนี้ทั้งหมดเกินร้อยด้วยซ้ำไป เมื่อผมเชื่อตรงนี้ปุ๊บในสิ่งนี้นะฮะ บริษัทใหม่จะเปิดขึ้นมาเป็นพวกเลียนแบบเราอะ ผมเชื่อท่านประธานไปแล้วว่าท่านเป็นผู้นำที่สุดยอด พอผมเห็น ไม่ใช่ผม จะว่าดูถูกอะไรคนนะฮะ แต่ผมเห็นว่าเอ้าประธานใหม่บริษัทเปิดเว็บไซต์มาที่เขาชักชวนกันจังเปิดไปดูหน้าตายังไม่โผล่จากจอเลยอ่ะ คุณจะทำธุรกิจแสนล้านได้ยังไง บางคนโผล่หน้าจอออกมาในเว็บไซต์อ๋อ รู้เลยว่าคนนี้ เป็นยังไงเพราะเราสัมผัสมาละ ผมไม่เชื่อผมไม่ศรัทธาไง ไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีนะครับ ผมพูดถึงตัวผู้นำของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นบริษัทใหม่เมื่อเราเชื่อศรัทธาประธานผู้นำเราแล้วใครจะชักชวนเราไปที่ไหน เราไม่หวั่นไหวโดยเด็ดขาด เราขายเทคโนโลยีเขาเป็นคนบุกเบิกเขาเป็นเบอร์หนึ่งเขาย่อมพัฒนาคุณจะไล่ตามยังไงก็ไงก็ช่างคุณไม่มีทางจะไปถึง เขาต้องเป็นเบอร์หนึ่งแน่ ผมเชื่ออย่างนี้ เพราะว่าอะไรครับ คนแต่ละคนที่ไปทำบริษัทใหม่เป็นสมาชิกเรา ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นประธานบริษัทได้ยังไง ผมอยากถามอย่างนี้ บางคนก็ขายสินค้าสุขภาพอุปโภคไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลย ไปให้เด็กสมัครเล่นเขียนโปรแกรมมาแล้วก็คุณก็บอกตั้งบริษัทแสนล้านได้มันเป็นไปได้หรือครับ ผมไม่เชื่อผมไม่ศรัทธาไง เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในสิ่งนี้เป็นเรื่องที่บริษัทประธานความถูกต้องกฎหมายเราต้องเชื่อข้อที่สอง